เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากพิธีเปิดผ่านไปนะครับเราจะได้ชมการแข่งขัน MX 250C นะครับ FMSCT Thailand Supercross เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 7 นะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไป 2 เดือนนะครับเรากลับกันมาอีกครั้งเราจะมาสนุกร่วมกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ18 คันในสนามครับวันนี้ครับคุณนัทครับ
18 คันในสนามนะครับวันนี้หมายเลข 3 ครับยานพัฒน์ประเทศครับจากนครราชสีมารัฐพลกุลบางครับจากปราจีนบุรี 12 อัครเดชอาสายุทธครับจากนครราชสีมา 28 21 คเนศระลอกแก้วครับจากอยุธยา วิสรุตสารางามครับจากจังหวัดสุรินทร์ครับ34 วันเฉลิมกันเฉยครับจากอยุธยา 35 ณัฐพลปัญญาเครือครับจากลำปาง 39 พรพลงามการครับจากภูเก็ตครับ 40 ณัฐวุฒิคำผงจากศรีสะเกษครับหมายเลข 47 สอนสิริเจริญสุขครับจากจันทบุรี 48 สิริเศรษฐ์สิริกรนวคุณครับจากจันทบุรี 51 ธีรเมธแซ่อึ้งครับจากจันทบุรี 87 ปัญจวิทย์ดำรงเลิศเกียรติครับจากระยอง 93 เตโชดมมีแสงนครสวรรค์ 99 รัชชานนท์ศรีปัดอำนาจเจริญ 111 ธนรัตน์พานิชไทยจากสระแก้ว 144 คมกิจจุมชนะครับจากนครราชสีมา 251 ธนาธรสว่างศรีจากกรุงเทพมหานครครับ
เอาละครับเรานะครับทำการแข่งขันที่สนามแข่งรถ Thailand Circuit ชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่นะครับเกมการแข่งขันของเรานะครับต้องบอกว่าในรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับในโค้งแรกจับตาดูดีครับคุณสลาวุธครับ
18 คันนะครับว่าจะออกกันมาครบอย่างที่ท่านนายกได้พูดถึงหรือเปล่านะครับเพราะว่าออกสตาร์ทมานี่ต่างคนต่างชิงจังหวะเข้าโค้งแรกกันแน่นอนนะครับเอาละครับ18 คันตอนนี้เครื่องสตาร์ทแล้วนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับนี่คือการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 7 นะครับ
13 นาทีกับอีก 2 รอบของการแข่งขันนะครับณจุดสตาร์ทนี้เมื่อวานนี้ฝนกระหน่ำอย่างแรงนะครับแต่วันนี้เริ่มหมาดแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนียวบ้างเล็กน้อยร่องเยอะด้วย
ค่ะล่องดินนี่เยอะเลยทีเดียวนะครับห่างหายกันไป 2 เดือนเรากลับมาระเบิดความมันกันที่ทุ่งนครชัยศรีแห่งนี้อีกครั้งนะครับชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ครับ
30 วิยกขึ้นแล้วนะครับเอาละครับตอนนี้ในโค้งแรก holeshot นั้นจะเป็นใครนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของนักแข่งทุกคนนั้นต่างขมักเขม้นเอาไว้นะครับในโค้งแรกครับ เอาละครับตอนนี้รถทุกคันนะครับ พร้อมนะครับ15 วินาทีครับพร้อมป้าย5 วิยกขึ้นจะหักลงพร้อมเดินออกนะครับรถทุกคันจะทะยานออกจากเกตสตาร์ทนะครับแย่งชิงโค้งแรกครับพร้อมครับ จับตาดูครับ เอาละครับตอนนี้เร่งออกมาแล้วนะครับตอนนี้พุ่งออกมาครับโค้งแรกใครครับ หมายเลข77มาตีคู่ขึ้นมาโอ้ย
อย่างที่บอกไว้จริงๆนะครับออกกันมาไม่ครบนะครับเพราะว่าโค้งแรกนั้นมีร่องดินค่อนข้างจะแฉะนะครับหลุดขึ้นมาหมายเลขตองหนึ่งหรือเปล่า
ธรัตน์พานิชไทยครับธรัตน์พานิชไทยขึ้นมานะครับเป็นอันดับที่1ตามด้วยหมายเลข23นะครับเป็นอันดับที่2วิศรุตสารงามแล้วก็คุณชายรัชชานนท์อันดับที่3ปื้มครับปื้มที่4แต่พยายามเบียดรัชชานนท์ครับเอาละครับตอนนี้รัชชานนท์กับปื้มจากสิงห์สองฝั่งครับ
เอาละครับ
มาเป็นอันดับที่4ครับ
โปกเปกถอนเสด็จเจริญสุขนั้นอยู่อันดับที่5นะครับเอาละครับอันดับที่1นั้นธนรัตน์พานิชไทยนะครับหมายเลขทองหนึ่ง จะพาทัวร์หรือเปล่านะครับสำหรับธนรัตน์พานิชไทยนะครับมา ออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับจากหนองว่าบุรีรัมย์นะครับ
โอ้โห ในเกมการแข่งขันแบบนี้เนี่ยในรถเยอะขนาดนี้นี่แย่งชิงออกมาเขาวุ่นวายพอสมควรนะครับณขณะนี้ครับสำหรับธรัตน์พานิชไทยหมายเลขตองหนึ่งครับยังคงเป็นผู้นำนะครับตามด้วยวิศรุตสารงามครับน้องปลื้ม เอาละครับตอนนี้
วิสรุตสารงามนะครับน้องปื้มนะครับจากทีมงานสมุนไพรพรหมรังสีนะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่2นะครับอันดับ3เป็นของคุณชายรัชนนท์ศรีปัดนะครับ
ครับ อันดับที่3วิศรุตสารงามครับอันดับที่2วิศรุตสารงามครับหมายเลข23ครับ โอ้โหอันดับที่3ใจรัชนนท์อันดับที่4ปลื้มและอันดับที่5ครับโอ้โหตอนนี้
อันดับที่
โปกเปกสอนจรีเจริญสุขครับมาในอันดับที่5โอ้ตอนนี้ ในอันดับที่2เนี่ยเรามาลุ้นครับวิศรุตสารงามนะครับ ค่อนข้างห่าง
อันดับที่3เป็นของหมายเลข35ณัฐพลปัญญาเครือหรือเปล่า
อ้าวจะใช่หรือเปล่าเพราะว่ารัชชานนท์เนี่ยได้มาอยู่แต่ว่าตอนนี้ เอาละครับที่1เป็นตอง1ครับธรัตน์พานิชไทยวิศรุตสารงามที่2รัชชานนท์ที่3แล้วก็ณัฐพลปัญญาเครือที่4ครับส่วนตำแหน่งที่5ครับสอนสิริเจริญสุขครับโป๊กเป๊กหมายเลข47มาที่5
เอาละครับสอนเสด็จเจริญสุขนะครับนักแข่งจากจันทบุรีนั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่5นะครับ1 2 3 4 5นั้นสนุกเลยทีเดียวครับคุณพรเทพ
อันดับที่6ณัฐวุฒิคำผงครับจากศรีสะเกษนะครับตามมาด้วยหมายเลข93ครับเตโชดมมีแสงอันดับที่7ครับแล้วก็ที่8หมายเลข12อัครเดชอาสายุทธหมายเลข12ครับ แล้วก็ยังมีโอ้ยอัครเดชโดนแซงไปแล้วนะครับจากอันดับที่8ตอนนี้รู้สึกจะเป็นศิลเศรษฐ์ ศิริกรนวคุณนะครับตอนนี้ขึ้น อัครเดชอาสายุทธขึ้นไป1ตำแหน่งครับเอาละครับ
เรามาดูหมายเลข 23 กันดีกว่าครับว่าจะสวนขึ้นมาได้หรือไม่นะครับนักแข่งพลังยาสมุนไพรพรหมรังสีหมายเลข 23 นะครับวิศรุตสารางามเอาแล้วเอาแล้วติดธนรัตน์พานิชไทยมาแล้วครับคุณพรเทพ
ในขณะที่ตำแหน่งเอา ธรัตน์พานิชไทยพยายามหนีครับพลังสมุนไพรมาแล้วครับสำหรับวิศรุตสารงามครับตอนนี้วิศรุตสารงาม หมายเลข23ไล่ติดเข้ามาเลยทีเดียวครับ
เขาเรียกว่าพี่ไล่กดดันน้องนะครับโค้งนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่ามาเกือบไปครับตอนนี้นะครับหมายเลขตองหนึ่งโดนไปแล้วครับธนรัตน์พานิชไทยโดนแล้วนะครับโดนหมายเลข 23 วิศรุตสารงามขึ้นมาอยู่อันดับที่1แล้ว
อ้าวตำแหน่งเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้วิศรุตสารงามขึ้นมาตามด้วยธรัตน์พานิชไทยหมายเลขตองหนึ่งนะครับมาเป็นอันดับที่2ส่วนอันดับที่3คุณชายรัฐานนท์เสียไป1ตำแหน่งแล้ว
ใช่หรือเปล่า
อ้าวใช่แน่นอนแล้วครับ
อ้าวณัฐพลปัญญาเขื่อนนั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่3นะครับ ทีมงานเสน้องสิงห์สองฝั่งครับคาราบาวแดงขึ้นมาอยู่อันดับที่3แล้วรัชนนท์ศรีปัจจากอุบลราชธานีเสียไป1ตำแหน่งครับตกไปอยู่อันดับที่4
ในขณะที่ณัฐพลปัญญาเครือนะครับขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่3นะครับรัชนนท์ศรีปัจจากอำนาจเจริญนะครับ
ตำแหน่งที่ 5เป็นของน้องโป๊กเป๊กครับสอนสิริเจริญสุขหมายเลข47นะครับ
โอ้โห อ๋อเรียกว่าสำหรับ อุทัยรัชชานนท์ศรีปัดนะครับก็ฝากขอบคุณมานะครับถ้าเข้าที่1เนี่ยเป็นไปได้นะครับจะรับเงินอัดฉีดนะครับขอบคุณเจ๊รวยของคนอำนาจนะครับพร้อมกันนั้นก็จะมีทั้งเงินเบิ้ลจากเฮเทืองประเทืองมอเตอร์ 50,000 บาทนะครับเสียเขียวนะด้วงยางยนต์เมืองเลยใจอีก 50,000 บาทสู้เหรียญประกายตะการพืชผล 10,000 บาทนะครับสำหรับน้องรัชชานนท์ถ้าเข้าที่1นะครับแต่ว่าตอนนี้เหนื่
แต่ว่าเหนื่อยครับเพราะว่ารัชนนท์ศรีปัดตอนนี้ตกไปอยู่อันดับที่4นะครับ
อย ที่4ครับ
กำลังไล่ขับเคี่ยวกับหมายเลข35ณัฐพลปัญญาเครือวันนี้เสียน้องสิงห์สองฝั่งนะครับทีมงานคาราบาวแดงนั้นมากันครบทีมเลยทีเดียวนะครับรัชนนท์ศรีปัดอยู่อันดับที่4ส่วนอันดับที่5นะครับหมายเลข47ครับเด็กจันทบุรีครับน้องโป๊กเป๊กสอนสิริเจริญสุขนะครับ
เอาละครับเรามาดูกันต่อนะครับว่าในช่วงเวลาของการแข่งขันเนี่ยอันดับที่1ที่2นี่ค่อนข้างห่างนะครับสนามนี่ค่อนข้างขี่ยากนะคุณสลาวุธนะเพราะว่าด้วยรูปแบบของล่องเยอะ
ใช่ครับเพราะว่า
แล้วก็เป็นดินเหนียวด้วย
โอ้โหมา
โอ้ยอยู่หน้าโคศกเลยเนี่ยมีล้มด้วยเนี่ยใครอ่ะ อยู่หน้าโคศกก็มีล้มนะครับเรามาดูครับหมายเลข3ครับ ยานพัฒน์ประเทศโอ้อายุน้อยนะครับจากโคราช เด็กน้อยเด็กน้อยไม่เป็นไรมาปีนกับรุ่นพี่ก็แบบนี้แหละอ้าวกล้องจับอยู่ที่ตองหนึ่งครับ
เรามาดูนะครับเกกล้องมาจับไปที่หมายเลขตองหนึ่งนะครับตอนนี้ตองหนึ่งไปอยู่อันดับที่2ครับธนรัตน์พานิชไทย
บ ดน้อยฮะ
โบ๊ทน้อยครับลูกศิษย์ของอาจารย์โบ๊ทนะครับธนรัตน์เพ็ญจันทร์ตกไปอยู่อันดับที่2เป็นไปตามความคาดหมายนะครับสำหรับหมายเลข23นะครับวิศรุตสารางามนั้นถือว่าเป็นตัวเต็งเลยในช่วงเช้านะครับในช่วงก่อนการแข่งขันในรุ่นนี้เกรดบีนั้น ก็รู้สึกว่าจะขับเคี่ยวได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับตอนนี้การแข่งขันของเรานะครับ สนุกตื่นเต้นเร้าใจดีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าหมายเลข23นะครับจากสมุนไพรพรมรังสีครับน้องเหนือวิศรุตสารงามนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวจับตาดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับเรายังมองไม่เห็นไตตันนะครับไตตัน โอ้ไตตันนี่หายจากกลุ่มไปเลยนะฮะเป็นน้องจริงๆแล้วเป็นนักแข่งที่รุ่นน้องกว่านะครับรุ่นเล็กกว่า อ้าว เรายังเห็นโอ้โหตอนนี้เรายังเห็นอยู่นะครับ ครับ กลุ่มหลังๆนะครับเอาแล้วครับตอนนี้ธรัตน์พานิชไทยนะครับไม่ยอมนะครับสำหรับวิศรุตสารงามต้องหนีให้ขาดนะครับหนีออกไม่ขาดสำหรับธรัตน์พานิชไทยยังไล่จี้มาอยู่นะฮะ
ก็เรียกว่าความสดของเด็กคนนี้นะครับสำหรับธนรัตน์พานิชไทยนะครับหรือว่าเจ้าโบ๊ทน้อยนะครับแม่ไล่กดดันนะครับวิศรุตสารงามนะครับส่วนอันดับที่3นะครับหมายเลข35ณัฐพลปัญญาเครือก็ยังพยายามอยู่นะครับยังพยายามไล่อยู่
และในการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross 2021 ต้องขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ รถจักรยานยนต์ Honda ครับจากบริษัท AP Honda รถจักรยานยนต์คาวาซากินะครับจากคาวาซากิมอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดน้ำมันเครื่องปตทครับบริษัทปตทน้ำมันและค้าปลีกจำกัดครับผลิตภัณฑ์สิงห์บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดผลิตภัณฑ์โช้คอัพแกสซี่สยามซัสเพนชั่นอินโนเวชั่นจำกัดครับผลิตภัณฑ์ยาง IRC บริษัทอินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์โช้ค YSS ครับจากบริษัท YSS ประเทศไทยจำกัดครับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ประเทศไทยสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าลืมครับติดตามในเรื่องของการถ่ายทอดกันได้ที่เพจ FMSCT Thailand Supercross and Road Racing Championship นะครับ และตอนนี้กล้องยังจับอยู่ที่หมายเลขนี่ฮะโอ้โหหมายเลข 23 นั่นดำโด่งไปเลย แล้วก็นี่หมายเลข 35 ครับ 35 ณัฐพลปัญญาเครือนะครับจากสิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงเสียน้องเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิวโรงแรมเกียงโขงโรงน้ำแข็งมุกดาวิริยะมุกดาฟาร์มครับนี่คือ หมายเลข 35 ครับแล้วตามนำมาด้วยหมายเลข 99 นี่คือรัชชานนท์ศรีปัดครับจากเฮียเทืองประเทืองมอเตอร์ครับ
เราทำการแข่งขันอยู่ที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ต้องขอเรียนท่านผู้ชมครับว่าสำหรับจากนักแข่งจากสมุนไพรพรมรังสีนะครับวิศรุตสารงามค่อนข้างที่จะเหนือกว่าคนอื่นนะชื่อจริงๆก็ชื่อเล่นก็บอกน้องเหนือแต่ว่าตอนนี้สำหรับธรัตน์พานิชไทยเนี่ยก็ต้อง ว่ากันไปตามเกมครับตอนนี้เรามาเห็นครับตอนนี้สำหรับคุณชายรัชชานนท์ครับเหมือนจะขึ้นหน้า น้องปลื้มขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้อ้าวกลับมาแซงคืน
ใช่ครับตอนนี้ตำแหน่งเปลี่ยน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวเรามาดูกันนะครับ ขึ้นมาแล้วที่2ที่1นั้นน้องเหนือนะครับที่2นะครับรัฐพานิชไทยที่3รัฐ ที่3เป็นรัชชานนท์ครับที่4ณัฐพลปัญญาเครือ และที่5นะครับสอนสิริ ตอนนี้เรายังไม่เห็นสอนสิริว่าอยู่ที่5ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ตำแหน่งน่าจะเปลี่ยนแล้วครับคุณนัท ตำแหน่งที่5เนี่ยตอนนี้ลุ้นมองยากแล้วนะ ผมไม่เห็นสอนสิริเจริญสุขอ้าวเพิ่งมานี่แต่ไม่รู้ว่ารถนอกรอบมากี่คันนะครับตำแหน่งที่5ไงเดี๋ยวขอเช็คอีกนิดนึงนะครับ แต่เราตอนนี้เราเห็นอยู่ในตำแหน่งที่3สำหรับรัชนนท์ศรีปัดครับจากประเทืองมอเตอร์
ใช่ครับตอนนี้รัชนนท์ศรีปัดหลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์มานะครับรัชนนท์ศรีปัดนั้นค่อนข้างที่จะมั่นใจบอกว่าคู่แข่งนั้นไม่มีเลย
สุเหรียญ ตะการพืชผลเนาะ ไม่มีเลย
ไม่มีกลัวใครเลยครับสำหรับรัชนนท์ศรีปัด
ไม่มีเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาจะทำได้ดีที่สุดในตำแหน่งที่เท่าไหร่อ้าวเอาละครับเสร็จเลยน้องเหนือโอ้น้องเหนือวิรุสลุสละงาม เอาละสิรถติดไหมอ้าวรถติด เอาละครับ ในขณะที่กล้องของเราจับอยู่ที่ตำแหน่งที่3นะครับแต่ว่าตำแหน่งตอนนี้กลับเปลี่ยนแล้วครับ อ้าว
ตอนนี้ตำแหน่งเปลี่ยนครับอันดับหนึ่งนั่นที่ขึ้นมาก็จะเป็นหมายเลข111ธนรัตน์พานิชไทยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนเลยครับ เพราะว่าน้องเหนือไปล้มนะครับกล้องเราจับไม่ทันไม่เป็นไรครับเรารายงานให้ทราบนะครับว่ามาล้มนะครับมาล้มอยู่ในโค้งนะครับหลังจากที่เลยโคศกไปนี่เองครับ
ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
กล้องของเราจับอยู่ตำแหน่งที่3สำหรับรัชชานนท์ศรีปัดนะครับ สำหรับรัชชานนท์ศรีปัดเนี่ยต้องบอกว่าเรือมอเตอร์จ่าย 50,000 นะครับถ้าเข้าอันดับที่1พร้อมกับ เสือเขียวนะครับนะดวงยางยนต์เมืองเลยนะครับ 50,000 เหมือนกันสุเหรียญประกายตะการพืชผล 10,000 นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเข้าที่1รับเงินอัดฉีดนะครับสำหรับรัชนนท์ขอบคุณเจ๊รวยของคนอำนาจแล้วก็น้าป๊อปปี้ด้วยน้าป๊อปปี้ของใส่จะจ่ายเยอะ <laughs>
ครับตอนนี้ความเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับหมายเลข111ธนรัตน์พนิชไทยนะครับหลังจากที่ได้ขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งจากการผิดพลาดของหมายเลข23คือวิสรุตสารางามนั้นทำให้หมายเลข
คุณนัท ผมว่า
111ครับ
พอขึ้นนำแล้วห่างเลยนะ
ก็เป็นธรรมดาครับคนอื่นห่างแล้วต้องหนีครับ
ห่างเลย เพราะว่าที่ล้มนี่กว่าจะลุกกว่าจะสตาร์ทติดโอ้โหน้องเหนือ โอ้โหป้าหนุ่ยนี่แบบตกใจเลยเพราะว่า
ก็ นำมาตลอด
อะไร ไม่อาคารที่ภาคเนี่ยบังอยู่พอดีไม่เห็นว่าวิสรุตล้มลงด้วย
ครับ
โอ้โห เอาละครับเรามาดูครับถึงขนาดจะน็อกรอบโป๊กเป๊กสอนสิรินี่ผมว่าตำแหน่งที่5เรายังไม่พูดดีกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าเจ้าเลียวศิลเศษเนี่ยตอนนี้อยู่หน้าโป๊กเป๊กอีก
โอ้โห
และยังมีคันอื่นๆอีกเราไม่อยากจะพูดเนาะ
แล้วเจ้าเรียว ศิรเศรษฐ์เนี่ยก็มาอยู่ในทีมของ PTT Challenger ช่างรุดไซเคิลครอสพาณิชย์แก้วกาแฟฟาสคลีนเนอร์จรัญรุ่งเรือง 2015 พีทอะไรแต่ง API Tech ข้าวฟ่างกล่องซิ่งวัชระปัญจมูลทีมด้วย
เอาละครับตอนนี้ในตำแหน่งที่1เราต้องมาดูกันนะครับว่าตำแหน่งเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเอาเจ้าเลียวถูกน็อกรอบแล้วจะยกคันเร่งไหมยอมยกรอบยกคันเร่งไหมเจ้าเลียวไม่ยอมโดนน็อกรอบแล้วนะยกเขาหน่อยดิยกหน่อยยกหน่อย เจ้าเลียวศิลเศรษฐ์ศิริกรนวคุณนะครับ
ตอนนี้กล้องยังจับอยู่ที่ผู้นำนะครับหมายเลข111นี่คือธนรัตน์พานิชไทยหรือว่าโบ๊ทน้อยนะครับหลังจากที่ขึ้นมาได้เนี่ยก็ดูให้ดีเลยครับตอนนี้ฟอร์มค่อนข้างที่จะ เจิดจรัสขึ้นมาทันทีเลยครับสำหรับธนรัตน์พานิชไทยครับ
ห่างเลยครับถ้าให้ผมมองระยะที่โดนทิ้งห่างธนรัตน์พานิชไทยทิ้งห่างวิสรุตสารงามโอ้วิสรุตจะล้มอีกโอ้เกือบล้มนะครับแต่ไม่ล้มนะครับเอาละครับห่างหนึ่งช่วงทางตรงเลยนะฮะสำหรับวิสรุตสารงามนะครับโดนธนรัตน์พานิชไทยทิ้งห่างเกือบหนึ่งช่วงทางตรงเลย
ก็ต้องบอกว่าธนรัตน์พานิชไทยนั้นขับขี่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสบายใจไประดับหนึ่งครับเพราะว่าความห่างของหมายเลข 23 วิสรุตสารางามนั้นค่อนข้างที่จะห่างอย่างที่คุณตุ๊ตู่พรเทพบอกมาเลยครับ
ธนรัตน์พานิชไทยจากหนองว่าบุรีรัมย์อำพันธ์การช่าง ICDD สัญญาทีมนะครับ ยังคงอยู่ตำแหน่งที่1นะครับแล้วก็ค่อนข้างห่างครับแหมน่าเสียดายครับกับหมายเลข23นะครับไม่สามารถที่จะไล่ทันนะครับเอาละครับที่1ตอนนี้ภาพจับอยู่ที่ตำแหน่งที่1ครับ และอันดับที่2ค่อนข้างห่างเหมือนกันนะครับ มีรถล้มอยู่ตรงบริเวณเนินฟินิช เรายังไม่เห็นหมายเลขครับ แต่ตอนนี้กล้องเรายังจับอยู่ที่ผู้นำอยู่นะครับสำหรับธรัตน์พานิชไทยนะครับ เอาละครับ ลุกขึ้นมาได้ครับไม่เจ็บนะครับบริเวณของเนินฟินิช ตอนนี้กล้องยังจับภาพอยู่นะครับ
ก็เป็นฟอร์มการขับขี่ที่สม่ำเสมอครับหลังจากจะขึ้นนำมาได้กล้องจับไปอยู่ที่รถที่มีปัญหาน่าจะเป็นหมายเลข2ครับ หมายเลข3น่าจะเป็นยันนภัสประเทศไม่แน่ใจนะครับกล้องก็ยังมาอยู่ที่หมายเลข11ครับธนรัตน์พานิชใจครับนี่คือฟอร์มการขับขี่ของเขาที่ขับขี่ค่อนข้างที่จะเป็นการขับขี่ที่ลายสม่ำเสมอครับ แล้วก็
เป็นรอบสุดท้ายของหมายเลขตอง1แล้วนะฮะ
โอ้โหรอบสุดท้ายแล้วด้วยครับ
ตอนนี้จะเข้าเส้นแล้ว จะเข้าเส้นแล้วครับสำหรับธรัตน์พานิชไทยจากหนองว่าบุรีรัมย์อำพันธ์การช่าง ICDD สัญญาทีมสระแก้วครับ
โอ้โหแบบนี้นี่ทีมหนองว่านี่ต้องมีเสียงชัยโยโห่ร้องดังๆแน่นอนเลย
เอาละครับ แน่นอนสุดครับจากหนองว่าบุรีรัมย์นี่ ตอนนี้เรามาดูนะครับกับผู้ที่กำลังจะกำชัยนะครับ กำชัยชนะเลิศสำหรับหมายเลขตอง1ธนรัตน์
พานิชไทย
พานิชไทย จากหนองว่าบุรีรัมย์ครับ และอันดับที่2ตามมาห่างๆนะครับ อันดับที่2หมายเลข23ครับวิศรุตสารงามครับ และรัชชานนท์ศรีปัดนะครับถ้าไม่ผิดพลาดนะครับสำหรับ เอาละครับเราจะ มาดูผลนะครับหมายเลขนี่ปิด โอ้โหเปื้อนโคลนกันเต็มเลยนะครับ รู้สึกรัชชานนท์ยังไม่มา โอ้โหห่างกันพอสมควรครับ ที่4ณัฐพลปัญญาเครือที่3เนี่ยรัชนนท์ถูกไหมฮะ
และนี้
แล้วก็ตำแหน่งที่5เนี่ยเดี๋ยวผลอย่างเป็นทางการจะประกาศกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการและกลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตกับเพจ FMSCT Supercross and Road Racing นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตวันนี้และวันพรุ่งนี้ยังทำการแข่งขันครับคู่เดียวครับ กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตอำเภอนครชัยศรีครับจังหวัดนครปฐมครับกับ แฟนๆของเพจ FMSCT Supercross and Road Racing นะครับความมันก็สุดยอดจริงๆนะครับและนี่เราจะเห็นว่ารถแข่งนะครับทั้งหมด3คันครับ3ยี่ห้อนะครับรถจักรยานยนต์ Honda รถจักรยานยนต์ Yamaha และรถจักรยานยนต์ KTM ต่างคนต่างมีดีกันครับแลกกันไปถึงหยดสุดท้ายเลยนะครับ ข้างบนนี้คือโฉมหน้าของนักแข่งที่คว้าชัยชนะทั้ง5อันดับนะครับเราจะเห็นว่านักแข่งแต่ละคนยังหนุ่มยังแน่นนะครับ และทุกคนนั้นก็สู้กันอย่างเต็มที่จริงๆเราจะเห็นว่าขึ้นไปแล้วลงมาบางคนที่นำอยู่แล้วก็พลาดมาก็มีแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับการแข่งขันก็คือกีฬานะครับมีแพ้มีชนะ รู้อภัยนะครับนี่คือตำแหน่งครับได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยมอบรางวัลครับยางรถจักรยานยนต์ IRC ฮะให้กับทุกตำแหน่งเลยนะครับ เป็นรางวัลยางรถจักรยานยนต์ IRC นะครับจาก Innovate Rubber ประเทศไทยจำกัดนะครับให้ทุกรางวัลเลยนะครับและเรามาดูผลครับในตำแหน่งที่ 5 ครับธีรเศรษฐ์ศิริกรนวคุณรถยามาฮ่า PTT ลูแคนช่างรุดไซเคิลคอร์สพาณิชย์แก้วกาแฟฟาสคินเนอร์จรัญรุ่งเรือง2015พิษอะไรแต่ง API เทคข้าวฟางกล่องซิ่งวัชระปัญจมูลทีมครับและตำแหน่งที่ 4 นะครับณัฐพลปัญญาเครือรถยามาฮ่าจากสิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงเสียน้องเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิวโรงแรมเคียงโขงโรงน้ำแข็งเกียรติมุกดาวิริยะมุกดาฟางจากลำปางครับ ส่วนตำแหน่งที่ 3 ครับ เป็นของรัชชานนท์ศรีปัดครับโอ้โหน้องนนท์ครับจากเฮียทึงประทึงมอเตอร์หจก PM อุบลอีสานเจตสกีสิงห์สยามอำนาจเจริญครับรถ KTM ครับ รองชนะเลิศเป็นของวิศรุตสารงามครับ ก็ น่าเสียดายนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับจาก K45 Maxima Rock Shop CTR สมุนไพรพรมรังสีทีมจากสุรินทร์เป็นนักบิดจากสุรินทร์นะครับ และผู้ชนะเลิศตรงนี้ครับโอ้โห ตองหนึ่งครับธนรัตน์พานิชไทยขอเสียงปรบมือหน่อย น้องว่าบุรีรัมย์อัมพันธ์การช่าง IRC ดีสัญญาทีมสระแก้วครับ โอ้โห PTT ลูไปแคนนะครับมอบให้กับ3ตำแหน่งตรงนี้นะครับพร้อมกับยางรถจักรยานยนต์ IRC และถ้วยรางวัลนะครับ และนี่คือโฉมหน้าของนักแข่งผู้ชนะ5อันดับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปพบกับการแข่งขันรุ่นต่อไปเลยครับ